แท็กซี่สายเดิม เสียงล้อแท็กซี่กระแทกหลุมดินหน้าบ้านไม้ชั้นเดียว ทำให้แววคว้ากระเป๋าแล้วรีบวิ่งลงมา ลุง รอด้วย หญิงสาวในชุดเสื้อแขนยาวลายดอก ผ้าฝ้าย กางเกงวอร์มเก่าๆ วิ่งตึงตังมายันรถสีเหลืองซีดที่จอดอยู่ที่หน้าประตูรั้ว ลุงเทิดมองเธอผ่านกระจก ไม่พูดอะไร เพียงแต่เอื้อมมือเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารให้ วันนี้มืดๆครึ้มๆฝน สงสัยฝนจะตั้งเค้ามาอีกแล้วนะลุง ลุงเทิดแค่พยักหน้า กดไฟเลี้ยว แล้วก็ขับออกจากซอยเล็กๆ ในรถมีเพียงเสียงล้อบดถนนลูกรัง เมื่อวานขากลับ ลุงขับเลี่ยงถนนน้ำท่วมได้ยังไงอะ จำทางได้หมดละ แถวเนี้ยขับมาหลายสิบปีแล้วล่ะ คำตอบสั้นๆ แต่ดิบและจริงใจแบบคนบ้านๆ ทำให้แววหันไปมองใบหน้าด้านข้างที่มีหนวดเคราเขียวๆขึ้นรำไร กลิ่นเหงื่อจางๆปะปนกลิ่นเบาะหนังเก่า ทำให้หัวใจแววแปลกๆ เฮ้อ แท็กซี่สายนี้นี่ดิบเถื่อนจริง แต่ก็ปลอดภัยสุดแล้วล่ะ วันนั้นงานบัญชีสะสมเยอะ แววอยู่เคลียร์งานจนเกือบทุ่ม ลุงเทิดมารอรับอยู่ที่หน้าโรงงานเช่นเคย ฝนเริ่มลงเม็ดถี่ๆจนกระจกพร่ามัวไปหมด แวววิ่งขึ้นรถมาทั้งที่ตัวเปียก หนาวอ่ะลุง หาเสื้อในเบาะหลังใส่ไปก่อนนะ เดี๋ยวไม่สบายเอานะ แววหันไปเห็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวผืนใหญ่ของลุงเทิด มีกลิ่นเหงื่อกับกลิ่นสบู่ปะปนผสมกันอยู่ เธอรู้สึกลังเลนิดหน่อย แต่ก็สวมเข้าไป มันอุ่นและก็ใหญ่จนคุมมือของเธอได้ ขณะรถวิ่งไปในความมืดของถนนเปลี่ยว แววหลับตาแล้วเอนหัวพิงกระจก เสียงลุงเทิดพูดเบาๆ ขัดความเงียบ ถ้าเหนื่อยมากจะย้ายมาอยู่ใกล้โรงงานไหมล่ะ แววลืมตาขึ้นมา หันไปสบตากับลุง จะให้หนูอยู่ที่ไหนล่ะคะลุง ลุงเทิดเงียบไปนิดหนึ่งก่อนพูดเสียงต่ำ บ้านลุงก็ว่างอยู่นะ เสียงเพลงจากงานเลี้ยงฉลองยอดขายของโรงงานยังดังกระหึ่มอยู่ที่เบื้องหลัง ขณะที่แววยืนโงนเงนอยู่หน้าทางเข้า หญิงสาวหน้าแดงจัดแก้มเปล่งวาวอย่างคนเพิ่งดื่มอะไรมาเกินลิมิต ลุงเทิดยืนพิงรถแท็กซี่เก่าๆอยู่ข้างๆ เขาจ้องมองแววด้วยสายตานิ่งๆ แบบคนที่ผ่านโลกมามาก แต่ลึกๆแล้วกลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก นี่ หนูดื่มอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ค่ะ แค่เอิ่ม ค็อกเทลแก้วเดียวเองนะคะลุง เสียงของเธออ้อแอ้อย่างไม่น่าเชื่อ แววเซไปข้างหน้าจนต้องเกาะแขนของลุงเอาไว้ ลุงเทิดรีบจับแขนของเธอไว้แน่นก่อนจะพยุงขึ้นรถ กลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวจะไม่สบายเอาน่ะ รถแท็กซี่เคลื่อนตัวออกจากหน้าโรงงาน ลัดเลาะไปตามถนนสายเปลี่ยวในยามค่ำคืน เสียงล้อรถบดลงกับดินเปียกน้ำฝนดังเบาๆ ข้างในมันเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของแววชัดเจน ลุง เสียงของเธอเบาและสั่น หืม ลุงตอบโดยไม่หันกลับไปมอง หนูรู้สึกร้อน มันร้อนแปลกๆ เหมือนไม่ใช่แค่มึนๆธรรมดาแล้วล่ะลุง อาจจะโดนเหล้าผสมยามาน่ะ ลุงเทิดนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนชำเลืองมองเธอ หนูรู้ตัวไหมว่าโดนใครให้ดื่ม แววพยักหน้าเบาๆ แล้วกุมหน้าผาก หนูรู้สึกใจมันเต้นแรง ร้อนรุ่มแปลกๆ ไม่ไหวเลยลุง ลุงเทิดมองแววอีกครั้ง แล้วตัดสินใจเหยียบเบรกจอดรถข้างทางทันที จุดนั้นเป็นซอกลับใกล้คันนาไม่มีบ้านผู้คน ไม่มีไฟส่องมา ออกมาสูดอากาศก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวลุงช่วยน่ะ เขารีบพยุงเธอลงมาให้พิงกับข้างรถที่เย็นและเปียกชื้นจากฝนเมื่อตอนหัวค่ำ แววหอบหายใจถี่ๆ ผิวเนื้อขึ้นสีระเรื่ออย่างผิดปกติ ร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย ราวกับขาดบางอย่างที่ควบคุมตนเองได้ ลุงหืมช่วยหนูหน่อยค่ะ เสียงนั้นเบาราวกับกระซิบ แต่ดวงตาที่จ้องมองลุงกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันตีรวน ลุงเทิดสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนค่อยๆ เอาเสื้อแจ็คเก็ตของตัวเองออกมาแล้วก็คลุมให้เธอ ลุงจะไม่ทำอะไรเกินเลยนะ มือหนาของลุงแตะหน้าผากของเธอเบาๆ มันร้อนจนน่ากลัว เธอสะบัดเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็โยนทิ้งไป ใจเย็นๆ ใจเย็นๆสิ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เขาพูดเสียงต่ำขณะที่กุมมือของเธอไว้แน่น แววกำมือของเขา ร่างกายสั่นรัว เธอเอียงตัวมาซบกับอกลุง หน้าซุกอยู่กับเสื้อกลิ่นเหงื่ออุ่นๆนั้น ลุง อยู่กับหนูนะคืนนี้ ลุงเทิดไม่ตอบ เขาแค่กอดเธอไว้แน่น กลางท้องทุ่งที่เงียบงัน หัวใจเต้นรัวไม่ต่างจากหญิงสาวในอ้อมแขน คืนนั้นไม่มีถ้อยคำเกินเลย ไม่มีภาพรุนแรง แต่มีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป หัวใจทั้งสองดวงมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แสงแดดแรกของเช้าเล็ดลอดผ่านผ้าม่านเก่าๆบนหน้าต่างไม้ แววค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาบนที่นอนผืนเก่าที่ปูอยู่บนพื้นไม้กระดาน เสื้อแจ็คเก็ตลุงเทิดยังคลุมอยู่บนตัวของเธอกลิ่นเหงื่อจางๆจากเมื่อคืนยังติดจางๆอยู่ในเนื้อผ้า เธอขยับตัวเล็กน้อยก่อนสบตากับลุงเทิดที่นั่งอยู่ตรงมุมห้องกำลังลับมีดปลายแหลมกับหินลับมีดอยู่ เสียงขูดหินขู่หัวใจของเธอเบาๆ ตื่นแล้วเหรอ เขาพูดโดยไม่เงยหน้าขึ้นมามองเธอ แววพยักหน้า ที่นี่ที่ไหนคะลุง บ้านของลุงเอง เขาตอบเรียบๆ เมื่อคืนนี้เออหนู ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เขาเอ่ยเสียงต่ำ แต่ถ้าลุงไม่รับหนูมาน่ะ หนูก็เสี่ยงมากนะ แววหลบสายตาของเขา ขอบคุณนะคะลุง เธออาบน้ำล้างหน้าในห้องน้ำเก่าๆด้านหลังบ้าน น้ำบ่อที่เย็นเฉียบจากกะละมังใบใหญ่สาดใส่ตัวของเธออย่างแรง ลมยามเช้าเย็นจัดพัดกระทบไหล่เปล่าๆของเธอ แววสั่น แต่เธอกลับรู้สึกอุ่นใจประหลาด เมื่อแต่งตัวเสร็จ เธอเดินกลับเข้ามาในบ้าน ลุงเทิดยื่นกาแฟร้อนๆให้เธอ อ้าว ดื่มซะ จะได้หายเพลียไง เธอยิ้มรับ ลุง ทำไมถึงใจดีขนาดนี้นะ ลุงเทิดเงียบไปนานก่อนพูดเบาๆ เพราะลุงไม่อยากเห็นหนูเป็นอะไรไปไง คำพูดสั้นๆแต่สะเทือนใจ แวววางแก้วลง แล้วนั่งลงข้างเขา มือบาง เอื้อมไปแตะแขนของลุงเบาๆ เมื่อคืน หนูไม่ได้แค่ขอให้ลุงช่วยเรื่องร่างกายนะ หนูแค่รู้สึกว่าถ้าไม่มีลุง หนูไม่เหลือใครแล้วล่ะค่ะลุง ลุงเทิดหันมามอง สายตาที่เคยแข็งกลายเป็นอ่อนแสง เขาเอื้อมมือมาจับมือของเธอไว้แน่น และพูดเสียงต่ำว่า ถ้าหนูยังไม่พร้อม ลุงก็จะนั่งอยู่ที่นี่ เป็นที่พึ่งให้หนูเสมอ เสียงไก่ขันดังแว่วๆจากท้ายสวน แววยกยิ้มบางๆ น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เธอกำลังเปลี่ยนไป และลุงเทิดก็กลายเป็นคนที่เธอไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป หลังจากพักฟื้นอยู่ที่บ้านของลุงเทิดหนึ่งวัน แววก็กลับไปทำงานตามปกติ โรงงานทอผ้าในชนบทอาจจะดูเรียบง่าย แต่พอมีงานเลี้ยงมันก็ไม่ได้ธรรมดาเสมอไป วันนั้นขณะที่เธอกำลังจัดเอกสารอยู่ในห้องบัญชี แววดึงแฟ้มบันทึกรายการค่าใช้จ่ายจากงานเลี้ยงขึ้นมาดูตามหน้าที่ของเธอ ชื่อผู้อนุมัติรายการเครื่องดื่ม คุณอนนบ หัวหน้าฝ่ายการเงิน ภาพในคืนนั้นมันย้อนกลับมา แก้วค็อกเทลสีชมพูอมส้ม ถูกยื่นมาให้โดยน้องฝ่ายจัดเลี้ยง เธอจำได้ดีว่าเห็นคุณอนนบกระซิบกระซาบกับน้องคนนั้น ก่อนที่เครื่องดื่มจะถูกเสิร์ฟมา มันเริ่มไม่ชอบมาพากลซะแล้ว แววจึงลองคุยกับพี่แมว แม่บ้านของโรงงานที่ช่วยจัดงาน พี่แมว ตอนงานเลี้ยงวันนั้น ใครเป็นคนเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้หนูคะ พี่แมวทำหน้าครุ่นคิด อ๋อ ไอ้ต้นไง ไอ้ต้นมันบอกว่าหัวหน้ามีแก้วพิเศษให้เสมียนคนสวยด้วยไง ก็น้องแววไง หัวใจของแววหล่นวูบ มือเย็นเฉียบจนต้องกำเอาไว้แน่น หลังจากงานเลิกวันนั้น แววไม่พูดไม่จา รีบขึ้นรถของลุงเทิดทันที วันนี้ลุงเทิดสังเกตได้ว่าเธอเงียบผิดปกติ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาถามเบาๆ แววนิ่งไปนานก่อนพูดเสียงแผ่ว ลุง หนูรู้แล้วว่าใครเป็นคนวางยาในแก้วหนูวันนั้นนะคะ ลุงเทิดเบรกกระทันหัน ว่ายังไงนะ หัวหน้าฝ่ายการเงินของโรงงาน หนูได้ยินว่าจงใจจะเคลมหนูในคืนนั้นนะคะ เธอหันมาสบตากับลุง น้ำตารื้น ถ้าหนูไม่รีบกลับกับลุง หนูคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเองบ้าง ลุงเทิดกำพวงมาลัยแน่นจนข้อนิ้วขึ้นสีขาว ใบหน้าหนาๆ เต็มไปด้วยความโกรธและความห่วงเธอ ลุงอยากย้อนกลับไปชกหน้ามันจริงๆ เขาพูดเสียงต่ำ ดิบ ดุดัน เมื่อถึงบ้าน ลุงไม่พูดอะไรต่อ เขาแค่จุดตะเกียงไว้ให้แววอยู่คนเดียวในครัว แต่หลังบ้านนั้น ลุงเทิดยืนอยู่เงียบๆ มองแสงไฟในครัวอย่างคนใช้ความคิด สายตาของเขาแข็งขึ้น ครั้งแรกในชีวิตที่เขาอยากปกป้องใครสักคนจนหมดหัวใจ แววนั่งอยู่ในแสงตะเกียง ดวงตาของเธอมั่นคงขึ้น หนูจะไม่ยอมให้มันทำกับผู้หญิงคนอื่นได้อีก คืนนั้นเงียบผิดปกติ บ้านลุงเทิดยังคงมีแสงตะเกียงริบหรี่ แต่ลุงไม่อยู่ในบ้าน แววนั่งรออยู่ที่โต๊ะไม้หน้าบ้าน ใจเต้นแรง ไม่รู้เพราะความกลัวหรือเพราะอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ย้อนกลับไปหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้า ลุงเทิดจอดรถกระบะคันเก่าแอบไว้ที่ข้างกำแพงโกดัง เขารู้ดีว่าคุณอนนบเลิกงานช้ากว่าทุกวัน เพราะชอบอยู่ทำบัญชีตอนคนอื่นกลับกันหมดแล้ว แสงไฟนีออนในโกดังดับพึบหลังเวลาเลิกงาน เสียงรองเท้าหนังแพงกระทบพื้นคอนกรีตดังขึ้น อนนบเดินมาเรื่อยๆพลางคุยโทรศัพท์ แม่ง ช่างมัน เสียดายฉิบ เสียดายเกิด วันนั้นเกือบได้แล้วแท้ๆ ยายเสมียนนั่น เสียงนั้นขาดตอน เพราะเงามืดสูงใหญ่ขวางทางของเขาอยู่ตรงหน้าประตูโกดัง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อนนบผงะไปหนึ่งก้าวก่อนจะจ้องมองเงานั้นอย่างไม่อยากเชื่อสายตา นี่ ลุงแท็กซี่ ลุงเทิดไม่ได้พูดอะไร เขาเดินเข้ามาใกล้ หยุดยืนอยู่ตรงหน้าอีกฝ่ายด้วยดวงตาและสายตาที่นิ่งจัดจ้าน ไอ้แก่ นี่มาดักตีหรือไงวะเนี่ย ข้าไม่ตีหรอก ลุงพูดเสียงต่ำ แต่แค่จะเตือนเอ็ง เตือนอะไรวะ นี่มันเรื่องของคนหนุ่มๆสาวๆ ไม่ใช่เรื่องของไอ้แก่ เสียงหมัดหนักพอจะทำให้อนนบเซถลาไปทั้งตัว นี่คือหมัดแรกนะสำหรับคนที่คิดว่าจะเหยียบผู้หญิงที่ไม่ทำอะไรผิด ลุงเทิดก้มลงสบตา สายตาดิบเย็นชา ดังคนที่ผ่านศึกชีวิต ถ้ายังไม่หยุด ต่อไปจะไม่ใช่แค่หมัดหรอกนะ เช้าวันถัดมา โรงงานมีข่าวลือแพร่กระจาย หัวหน้าการเงินโดนกระทืบเมื่อคืนนี้ ใครวะ มันไม่พูดชื่อ แต่หน้าเขียวช้ำไปหมดน่ะ แววเดินเข้ามาในโรงงาน โดยที่ไม่พูดอะไร แต่เธอกั้นยิ้มไม่ได้ เมื่อได้ยินคำลือจากคนงานหญิงในโรงทอ เขาว่ากันว่าเป็นลุงแท็กซี่ที่มารับแววทุกวัน โอ้โห เดือดแบบบ้านๆเลยนะ คืนนั้นลุงเทิดจอดรถให้เธอลงหน้าบ้าน แววไม่ลง เธอนั่งนิ่งๆ มองหน้าของเขาแล้วพูดต่อว่า ลุง ลุงไปทำแบบนั้นทำไมล่ะคะ ลุงไม่ได้ทำอะไร ลุงแค่ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายหนูหรอกนะ เธอยิ้มทั้งน้ำตา ค่อยๆเอนหัวไปพิงไหล่ของลุงในรถเงียบๆ เสียงกบร้องในท้องนา กลายเป็นเพลงขับกล่อมใจ หนูปลอดภัยทุกครั้ง ก็เพราะมีลุงนี่แหละค่ะ ลุง วันนี้ไม่อยากกลับบ้านเลยนะคะ แววพูดขึ้นเบาๆ ขณะที่นั่งอยู่บนเบาะข้างคนขับ มือของเธอวางอยู่บนหน้าตักของตัวเอง แต่สายตาเหลือบมองคนข้างตัวเป็นระยะ งั้นจะไปไหนล่ะ ลุงเทิดถามสั้นๆ แต่เสียงดูอ่อนลงผิดกับทุกวัน แววไม่ตอบในทันที เธอยิ้มบางๆ แล้วพูดเสียงแผ่ว ขับไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ ไปทางที่ไม่มีใครอยู่ ไปทางที่ลุงชอบ รถแท็กซี่เก่าคันนั้นมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางลูกรัง ผ่านทุ่งนาที่เงียบสงัด พระจันทร์ดวงโตลอยต่ำเหนือคันนา ลมกลางคืนพัดเอาความเย็นเฉียบเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงวิทยุเก่าๆในรถเปิดคลอเบาๆ เพลงลูกทุ่งหม่นเศร้า ที่ตรงนี้ไม่มีใครรู้จัก ลุงเคยมาจอดเวลาที่ง่วงๆน่ะ เมื่อขับพารถเข้าไปใต้ต้นไม้ใหญ่ริมคันนา รถจอดสนิทแล้ว แววเอนเบาะลง หันหน้ามาหาลุง คืนนี้ลมดี ดาวก็เยอะด้วยนะลุง ลุงเทิดพยักหน้า แต่ไม่กล้าสบตากับเธอ อืม อยู่ตรงนี้ก็ได้ แล้วความเงียบก็เข้ามาครอบคลุมอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่ร้อนรุ่ม ไม่ต่างจากค่ำคืนที่แววโดนวางยา ลุงคะ เสียงของเธอเรียกแผ่วๆ มือข้างหนึ่งเอื้อมไปแตะแขนของลุงเบาๆ หืม ลุงเคยคิดอะไรกับหนูบ้างไหมล่ะคะ คำถามนั้นทำให้ลุงนิ่ง เขาไม่ตอบในทันที แต่จ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ แล้วพูดเสียงแหบพร่าเล็กน้อย มันเกินกว่าคิดแล้วล่ะ ลุงก็พยายามห้ามใจทุกวัน มือของแววเลื่อนขึ้นไปแตะแก้มสากของเขา คืนนี้ลุงไม่ต้องห้ามก็ได้นะลุง ลมกลางคืนเย็นเฉียบ แต่ในรถกลับอุ่นขึ้น ลุงเทิดค่อยๆเอื้อมมือมาประคองใบหน้าของเธอ แววหลับตา ริมฝีปากทั้งสองแนบชิดกันอย่างช้าๆ ไม่มีความเร่งรีบ ไม่มีเสียงใดๆ นอกจากเสียงลมหายใจที่ถี่ขึ้น มือของลุงสัมผัสแผ่นหลังของเธอเบาๆ ก่อนดึงเธอเข้ามากอดแน่น ในรถเก่าๆคันนี้ คืนนี้ไม่ใช่แค่ขับรถเล่นอีกต่อไปแล้ว มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับไป เช้าวันนั้น แดดอ่อนส่องผ่านกระจกรถคันเก่า แววขยับตัวเบาๆ ใต้เสื้อแจ็คเก็ตของลุงเทิด ที่คลุมเธอไว้ตลอดคืน เธอยังอยู่ในอ้อมกอดนั้น อ้อมกอดให้ทั้งความอบอุ่นและความรู้สึกปลอดภัย อย่างที่ไม่เคยได้รับจากใคร เสียงไก่ขันจากทุ่งนาไกลๆลอยมากับสายลม ลุงเทิดยังไม่ตื่น แต่มือหนายังจับมือของเธอไว้แน่น แววมองเขานิ่งๆ แล้วอมยิ้มเบาๆ หน้าตาเถื่อนๆแบบนี้กลับใจดีที่สุดเลย หลังจากทั้งสองกลับถึงบ้าน ลุงเทิดก็ทำกาแฟให้เธอเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้แววนั่งรออยู่ที่ม้านั่งไม้ในครัว เธอสวมเสื้อยืดเก่าๆของลุงแทนเสื้อทำงาน รู้สึกสบายอย่างประหลาด ลุงหืม เมื่อคืนหนูรู้แล้วว่าหนูอยากอยู่ที่นี่มากกว่าบ้านของตัวเองซะอีก ลุงเทิดชะงักนิดหนึ่งขณะที่กำลังคนกาแฟอยู่ แน่ใจแล้วเหรอ อยู่กับลุงมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะ มีแต่ชีวิตเงียบๆกับกลิ่นน้ำมันเครื่องหรอกนะ แต่หนูไม่กลัวนะคะ แววยิ้มบางๆ มันเงียบแต่ไม่เหงาเพราะมีลุงยังไงล่ะคะ วันต่อมาลุงเทิดขับรถไปรับเธอเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เขาเดินลงจากรถเปิดประตูให้เธอ พร้อมบอกว่า วันนี้ลุงไปส่งแววแล้วจะรอรับหน้าโรงงาน ไม่ต้องโทรเรียกนะ ลุง เธอเขินจนพูดไม่ออก ถ้าใครถามว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน ลุงจะตอบว่าคนที่ลุงห่วงที่สุด ตอนเย็นวันนั้นเมื่อเธอขึ้นรถกลับบ้าน แววหันไปมองเขายิ้มละมุนละไม ลุง ฮะ คืนนี้หนูจะหุงข้าวรอ แล้วเรากินข้าวด้วยกันนะคะ กลิ่นข้าวหอมของข้าวสวยที่เพิ่งยกลงมาจากเตา มันหอมฟุ้งกระจายไปทั่วครัวไม้ แววนั่งหั่นผักข้างกระติกน้ำร้อน ขณะที่ลุงเทิดกำลังย่างปลานิลด้วยท่าทางที่ใจเย็น ไม่มีคำพูดหวานๆ ไม่มีเพลงรักที่คลอเคลีย มีแค่เสียงจิ้งหรีดเรไร และเสียงหัวใจเต้นของคนสองคนที่เริ่มสอดจังหวะกันได้พอดี หลังอาหารมื้อเย็น ลุงเทิดล้างจาน เธอเองก็เช็ดมือให้เขา เช็ดตู้เย็นให้เขา เธอถูพื้นเล็กน้อย เหล่านี้ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครเรียกร้อง มันแค่เกิดขึ้นเพราะอยู่ด้วยกัน เย็นวันหนึ่งหลังจากเลิกงาน แววเดินออกมาจากโรงงาน ท่ามกลางเสียงแซวของเพื่อนร่วมงานว่า แท็กซี่ประจำตัวมาแล้ว ระวังลุงห่วงนะ แววยิ้มหัวเราะไม่ตอบอะไร เพราะในใจเธอเต็มแน่นด้วยความสุข วันหนึ่งที่เธอเหนื่อยจากงาน ลุงเทิดไม่พูดอะไร เพียงแค่จอดรถข้างทางที่เงียบที่สุด ลมเย็นพัดแผ่วจากทุ่งหญ้า อยากนั่งเฉยๆไหมล่ะ แววพยักหน้า แล้วเอนหัวลงบนหัวไหล่ของลุงอย่างคุ้นเคย ไม่มีคำว่าแฟน ไม่มีคำว่ารัก แต่เธอรู้ และเขาเองก็รู้ จนหลายเดือนผ่านไป แววย้ายมาอยู่ที่บ้านของลุงเทิดเต็มตัว เธอไม่ได้บอกใครเป็นทางการ แค่เลิกกลับบ้านตัวเองไปเฉยๆ เพราะบางบ้านไม่ต้องมีรั้ว ไม่ต้องมีทะเบียน ขอแค่มีใครสักคนที่ทำให้เราอยากกลับมาอยู่ตรงนี้ทุกวัน คืนนั้นลุงเทิดเดินเข้าครัว เจอกล่องเล็กๆวางอยู่บนโต๊ะ เขาเปิดดู เป็นพวงมาลัยกุญแจหนังสลักคำว่า คนขับแท็กซี่ของใจฉัน คนขับแท็กซี่ของใจฉัน ลุงยิ้มเล็กๆ หยิบขึ้นมาถือแน่น ก่อนจะเดินไปที่หลังบ้าน เห็นแววนั่งซักผ้าอยู่ที่โอ่งน้ำ เขาเรียกเธอเบาๆ แวว มานี่หน่อยสิ คะ เธอเดินเข้าไปหาลุงแล้วก็ชะงัก เมื่อเห็นว่าเขาคุกเข่าต่อหน้าของเธอ ลุงไม่มีอะไรหรูหรา ไม่มีแหวน ไม่มีคำพูดไพเราะ มีแค่รถเก่าๆคันหนึ่งกับหัวใจของลุง หนูจะนั่งรถคันนี้กับลุงไปทุกวันไหมล่ะ น้ำตาของแววไหลออกมาก่อนคำตอบจะหลุดออกจากปาก ค่ะ หนูจะไม่ลงกลางทางอีกแล้วล่ะค่ะลุง และจากวันนั้นเป็นต้นมา แท็กซี่คันเดิมก็มีคนโดยสารแค่เพียงคนเดียว แต่หัวใจสองดวงเต็มแน่นเหมือนรถไม่มีที่ว่างอีกแล้ว